โรคไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 นะครับ เป็นโรคที่สามารถติดเชื้อได้อย่างง่ายดายนะครับ สามารถแพร่กระจายได้อย่างง่ายดายเพียงแค่หายใจ หรือมีปนเปื้อนเสมหะจากผู้ป่วยนะครับ หรือว่าโดนไวรัสมานะครับ และนำไวรัสนะครับ มาสัมผัสจมูก ตาแล้วก็ปากนะครับ เป็นโรคที่อาการไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับ และสามารถหายได้เหมือนไข้หวัดธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่จะมีอาการนะครับ เช่นไอ นะครับ ไอแล้วก็นะครับ ไอแล้วก็อะไรอีกนะ ไอแล้วก็มีไข้ต่ำแล้วก็ไอมีไข้ต่ำไอไข้ต่ำไอไข้ต่ำเหนื่อยง่าย เหนื่อยง่ายและ ไม่เดี๋ยวมันตรงไหนที่ว่าขาดนั้นตัดได้นี่ตรงนี้ก็ตัดได้ ไอไข้ต่ำและปอดอักเสบนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ยังไม่สามารถหายามารักษาโรคนี้ได้นะครับ ไม่สามารถหายามารักษาโรคนี้ได้อย่างเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่เด็กเล็กและผู้ใหญ่นะครับ ถ้าติดเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับ อาจจะมีอาการขั้นรุนแรงถึงภาวะหายใจล้มเหลวนะครับ ไวรัสโคโรนาครับ จะเป็นไวรัสคล้ายๆกับไวรัสเมอร์และซาร์นะครับ แต่ต่างชนิดกันไวรัสโคโรนาคืออะไร ไวรัสโคโรนาเป็นไวรัสที่อยู่ในวงใหญ่นะครับ ที่เป็นสาเหตุจากการติดเชื้อทั้งคนและก็สัตว์นะครับ ส่วนในคนนะครับ จะมีส่วนในคนครับ จะมีคนที่มีอาการนี้นะครับ ก็จะมีอาการตั้งแต่ไข้หวัดธรรมดาครับ จนถึงรุนแรง เช่นนะครับ โรคทางเดินหายใจตะวันออกกลางหรือเมอร์นะครับ และโรคระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงนะครับ หรือโรคซาร์นะครับ ซึ่งไวรัสตัวนี้นะครับ ไวรัสโคโรนานี่นะครับ เป็นไวรัสที่ติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับ คล้ายๆกันนะครับ
วิธีการป้องกันนะครับ 1ครับ หลีกเลี่ยงการอยู่พื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่แออัดนะครับ 2. สวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่ที่แออัด 3. ไม่ควรกินอาหารที่ไม่ผ่านการปรุงสุกนะครับ 4. ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำเปล่า หรือแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ 5.
ไม่นำมือมาสัมผัสตาหรือจมูกถ้าไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็6ครับ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอครับ แค่นี้ครับ
ถึงแก่ชีวิต 1. เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 2 ปี และผู้ที่มีอายุสูงกว่า 65 ปี 2. ผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำทุกวัน 3. ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหัวใจ และโรคปอดค่ะ
ก็นะครับท้ายนี้ครับเนื่องจากช่วงโควิด -19 ครับเป็นช่วงที่ทำให้ เศรษฐกิจนะครับ มีผลกระทบนะครับแล้วก็เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่นะครับ ขั้นที่หนึ่งครับ สวมใส่แมส หยุดหยุดหยุด ก็นะครับขั้นที่สองครับ ควรที่จะล้างมือนะครับ แล้วก็นะครับผมจะมาบอกเทคนิคการล้างมือนะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับเวลาคนบอกว่าเราไม่รู้นะครับว่าเราจะล้างมือกันยังไงนะครับ ก็จะมาบอกว่าให้ร้องเพลง Happy Birthday นะครับ จบหนึ่งรอบนะครับก็ร้อง Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you ก็เสร็จแล้วนะครับล้างมือนะครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับตรวจอุณหภูมินะครับ
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหนขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้ายแม้ต้องเจออะไรที่มันได้ร้ายโปรดฟังไว้ เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่
ดอกไม้นี่เหมือนคุณเลยอะ บาน